รู้เรื่อง ดู ใน โจทย์จะให้วงกลมมาหนึ่งวง ขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอาตัวเลขมาไว้หน้า ไว้สำหรับปรับวงเวียน บวก ในและนานในบวกบวกเท่าไหร่ เขาต้องการหัวไปยี่สิบเราก็ใส่ยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ ห้า สิบ ต่อไป สัมผัสตรงนี้เสร็จมันต้องผัดตรงนี้ด้วย ตรงนี้เท่าไหร่ ห้าสิบเราใส่ห้าสิบไว้สำหรับปรับวงเวียนบวกยี่สิบยี่สิบมาจาก ที่เขาต้องการให้เราเว้าเข้าไป บวกกันได้อะไร เจ็ดสิบ หลังจากได้เจ็ดสิบปุ๊บ ให้เราเวียนปาก ตรงสามสิบก่อนนี่ตอนตอนหน้า ปรับปั๊บได้จุดตัดประมาณนี้ ต่อไปเจ็ดสิบมาปรับที่ห้าสิบตรงนี้ตัด ได้จุดตัดตรงนี้ตรงนี้เราจะได้จุดตัด หนึ่งจุด ใช่ไหม กลางเรียนเท่าไหร่ เออดูตรงนี้จะกลางเท่าไหร่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะได้ตรงนี้ นี่ นะครับต่อไปดูอีกรอบนึงครับ นอกบ้างวิธีคิดนอกนะโค้งนอก นอก ให้เราดู เหมือนเดิม สามสิบ นอกปุ๊บลบทันที เขาต้องการโค้งนอกเท่าไหร่ แปดสิบเราแปดสิบมาใส่เท่ากับเท่าไหร่ เหลือห้าสิบต่อไป มันมารับตรงฝั่งนี้ด้วยห้าสิบ เราเอาห้าสิบมา ลบ แปดสิบเขาต้องการโค้งแปดสิบเพราะมันมารับกัน เหลืออะไร สามสิบ พอเราได้นี้ปุ๊บ ตามเรียนเท่าไหร่ครับเพื่อหาจุดตัด ตามเรียนเท่าไหร่เพื่อหาจุดตัด ห้าสิบ เออสมมติห้าสิบอยู่ตรงนี้ ต่อไปตามเรียนเท่าไหร่ที่จุดห้าสิบ สามสิบ สามสิบเส้นนี้จะเป็นเส้นห้าสิบเส้นสามสิบ ตามที่เราคิดเป๊ะๆหลังจากนั้นเสร็จเราได้จุดตัดเสร็จเรากางเรียนเท่าไหร่ แปดสิบเอาตรงนี้แหละกางตามตรงนี้แหละ เราจะได้ตรงนี้ตามมาต้องตัดพอดี ที่ก็เข้าใจแล้ว สี่รอบแล้วนะครับโอเค